วันนี้เรามาเสริมแหนบให้กับวีโก้ครับ คันนี้บรรทุกประมาณ สอง ตันครึ่งนะครับ ใช้แหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สอง แผ่น ของลูกค้ามีแหนบ สอง งอมาแล้วนะครับ เปลี่ยนโช้คใหม่ หนึ่ง คู่นะครับ ใช้โช้คบรรทุก แกน สิบหก มิลครับ ใส่เหล็กรัดแหนบกันแหนบบิดครบชุดครับ แหนบก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าด้านท้ายเราเปิดช่วงเด้งให้นะครับ ขับรถเบาจะไม่แข็งกระด้างจนเกินไปนะครับ ให้ดูทางด้านหน้านิดนึงครับ ทางด้านหน้าก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแหนบชุดบนของลูกค้าจะมี สี่ แผ่นนะครับ ใช้แหนบสองงอข้างละ หนึ่ง แผ่น ของลูกค้ามีแหนบสองงอมาแล้วนะ เราเพิ่มแหนบ ยี่สิบ มิลข้างละ สอง แผ่นเท่านั้นเอง สองตันครึ่งแบกได้สบายๆครับ แบบนี้นะฮะ สวยงามครับ เดี๋ยวลูกค้าไปเปลี่ยนล้อนะครับ พอไปเปลี่ยนล้อก็สามารถที่จะบรรทุกงานได้แล้วสำหรับรถตู้ทึบนะครับ เสริมแหนบบรรทุกประมาณสักสองตันครึ่งนะฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาได้ที่อู่ปริชาติเพลาลอยนะครับ พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ